ลองลงครับลองลงทำอะไรครับ
เขาเรียกว่า ฝึกสมาธิ
ติดฝาเอ็มร้อยคาราบาวนี่มันต้องใช้สมาธิด้วยเลยครับ
มันต้องใช้สมาธินะ ถ้าเราไม่ใช้สมาธิในการทำงานเห็นไหมแต่อย่างนี้ติดถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ
แต่อย่างนี้ถูกถ้าเราไม่มีสมาธิจะติดเงี้ย
ครับ
กลับกลายเป็นหัวลงนะงั้นการทำงานเราก็ต้องมี สมาธิ จดจ่ออยู่กับงาน เหมือนอย่างฝาเอ็มร้อย ยกตัวอย่างฝาเอ็มร้อย ถ้าแบบนี้เขาเรียกฝาอะไรนี่
ฝาเอ็มร้อยครับ
นี่ถือว่าเรามีสมาธิอยู่กับการทำงานถ้าเอาหัวลงนี่เลย
ฝา W ครับ
นะนี่ก็จะเปลี่ยนบ่อยเป็นเปลี่ยนบริษัทเขาโดยปริยายนี่แสดงว่าเราไม่มีสมาธิ ฉะนั้นการทำงานทุกอย่าง ต้องมีสมาธิในการทำงานฝึกจิตได้ด้วยจิตจดจ่อสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทำงานเอาเพภาพออกนี่ดู เราต้องมีสมาธิจิตจดจ่ออยู่กับการทำงานไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ งานสิ่งนั้นจะได้ไม่ผิดพลาดนะจิตของเราก็ไม่ไปฟุ้งซ่านอยู่กับอย่างอื่นนี่ก็เป็นการฝึกจิต อีกอย่างหนึ่ง ธรรมะมีอยู่ทุกที่ฝึกจิตฝึกสมาธิ มีอยู่ทุกที่นะ ตราบใดที่เรามีโอกาส ไว้แค่นี้แหละ เจริญพร